สวัสดีครับวัยรุ่นยุค 90 มาแล้ว เอาใจวัยรุ่นหนองคายด้วยครับ เฮ้ วัยรุ่นส่งเสียง กลางคืนก็นอนไม่เป็นหรอก ก็นอนก็ตอนเช้า พอได้หมอนก็นอนยาว นอนยาวเช้าก็เย็น ก็มาเจอแต่เธอก็ต้องไป สวนกันเป็นประจำเหมือนทางดูส่วนตัวเองก็รู้จะเป็นไง ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอวันเธอไม่มีใคร ชอบได้ตามเวลาหวั่นใจช่างรู้ว่าลูกตาดาววันก็ตื่นเช้าจะทำเธอ ห่วงเธอเป็นชู้มนุษย์ตาดาววันก็ตื่นเช้าจะเอาเธอไป หวั่นใจช่างรู้มนุษย์ตาดาววันก็ตื่นเช้าจะนำเธอให้ ห่วงเธอเป็นชู้มนุษย์ตาดาววันก็ตื่นเช้าจะเอาเธอไป เสียงเสียงเสียง ออกมาเต้นกันหน่อยเร็ว เฮ้ย อีกหน่อยก็ตูมมัวได้คิดหนัก กี่คนจะช่วย ทำงานไม่พักเลยไม่รู้ว่าหน่อยทำยังไงทำยังไงจะหาย ก็เลือดมันร้อนนอนไม่ค่อยหลับ ปล่อยไปอาจจะเจ๊ง ประสาทมันชื้นมันไม่ค่อยสั่งทำยังไงทำยังไงจะหาย ออกมาเต้นออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นออกมาเต้นเต้นหน่อยไม่ทิ้งกัน ออกมาเต้นออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้น ออกมาเต้นเต้นก่อนรุ่นนี้มัน มาจอยกันจอยกัน วัยรุ่น 90 ชูมือเลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่คู่ไม่มีคู่ชูมือเลย เฮ้ย อยากจะลุ้นทุนก็มีทำไม่ดีมีแววจะยอมเสี่ยงนะครับทำได้เป็น มีเปอร์เซ็นต์ก็โดนแซวตลอด ทำคนเดียวจะป่วยช่วยมาลุยคุยคุยคุยมาจัดการ เจอชะตาชีวิตเดียวกัน วันทั้งวันก็ลุยไปลุยไป มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน แดนเซอร์ส่งเสียง มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน มา มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มื้อนี้พี่น้องมาหลายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมลุงโจ ยมนินทร์ครับ ผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรแพงครับ หลังจากที่วงเฮานะครับ ได้ประกาศรับสมัครศิลปิน แต่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พอมารับสมัครแล้วครับ ได้รับการตอบรับจากแฟนอย่างดีเยี่ยมเลย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็นศิลปินที่พ่อโจตามหา หนึ่งในจำนวน 10 ล้านก็ว่าได้ครับ ถือว่าบ่เป็นธรรมดา ขอบคุณบรรดาแฟนๆที่เห็นมาฮอดมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษครับ ได้ยินข่าวว่านักข่าวจากหลายสำนักครับมาเห็นข่าว มาฮอดไปเนาะ นักข่าวนี่เนาะ อยู่ทางไหนเนาะ
โอ้โห สวัสดีครับบอสโจ
สวัสดีครับ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
เอ๊ะ ทำไมตัวจริงไม่หล่อเหมือนใน YouTube เลยอ่ะ
พี่กานต์ชัย ตัวจริงต้องหล่อกว่าใน YouTube
พูดผิดเหรอ
ไปทางไหนครับ จะว่าข่อยหล่อกว่าใน YouTube อีกแม่นบ่
สุดยอดเลย ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับบอสโจ ผมกานต์ชัย วิไลศิลป์จากสำนักข่าวฮอตฮอตนิวอ
สำนั ฮัทนิว
ครับผม อยากจะถามบอสโจ ถามตรงๆ ตอบตรงๆ มีวิธีไงอ่ะทำให้อุ๋งอิ๋งดังเหมือนพลุแตกขนาดนี้อ่ะฮะ
มันบ่มีวิธีอย่างหรอกครับบ่มีเคล็ดลับอีหยังทั้งสิ้น คือแฟนๆเพื่อนให้การสนับสนุนผม
อ๋อ
และก็ลูกทีมผมครับ
อ๋อ
ดิฉันปอมแปมจากสำนักข่าวเฟรชนิวค่ะบอสโจ สำหรับประเด็นวันนี้เด็ดที่สุดดังที่สุด
ยังไงอ่ะ
ข้ามฝั่งไทยข้ามฝั่งลาวค่ะบอสโจ
อืม
สำหรับประเด็นที่ว่า จริงหรือไม่คะที่อุ๋งอิงดังผมบอกเลขถูกพระบ้านทั้งเมืองค่ะบอสโจ
โอ้โห
แม่นยี่บอก มีคนถือเลขน้ำอุ๋งอิงอยู่ที่อยู่หน้าห้างแถวนี้
เยอะเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำดวงน้ำโศกน้ำวาสนากับน้ำจังหวะซื่อๆหรอกครับ เออ บ่เสียมืออื่นไปพิสูจน์น้ำผมนะ
ที่ไหนที่ไหนบอสโจ
มืออื่นเศร้าผมสิเดินทางไปศาลแม่ฮันนี่
สารแม่ฮันนี่
เรียนเชิญนักข่าวไปพิสูจน์พร้อมกันกับผมเลยปะ
พี่กันชัยเราต้องเดินทางแล้วค่ะ
ไปเลย ไปเลยสามตัวตรงไป
ไปเลยค่ะ
ปะ หลังจากที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ได้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการ เรื่องราวหน้าเวทีหลังเวที บางครั้งบางเวลา มีดราม่า เธอจะอยู่รอดอย่างไร ปรับตัวอย่างไร ฟังครับ จากศิลปินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง